เราจะทำอะไรแล้วเรามักจะเจอ สิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคนะคะเข้ามา เราจะขจัดจัดการตรงนั้นยังไงเพื่อที่จะให้เราผ่านตรงนั้นไปได้ แล้วก็สามารถทำได้สม่ำเสมอ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิกาก็เพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วก็ วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็เลยโอเคใช้เวลาตรงนี้ในการ อ่านหนังสือเรื่องนี้ยังยังอ่านอยู่นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่นิกาจะใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ คือตั้งใจเลย <laughs> ตั้งใจเลยนะคะเล่มนี้ ก่อนหน้านั้นนะคะ นิกาก็ทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือ Manifest เนาะ มันมี เจ็ด ขั้นตอน นิกาก็แยกเป็น เขียน Vision Board นะคะ แล้วก็ขจัดความกลัว ความสงสัย แล้วก็มาที่ Action อ่ะ สเต็ปเนี้ย คลิปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะของ หลังจากที่เราลงมือทำ ใช่ว่ามันจะราบรื่นทุกอย่างเนาะ อ่า มันก็จะมีอุปสรรคแหละ อ่า เข้ามาใน ในระหว่างทางที่เราทำ เขาเรียกว่า อ่า บททดสอบ ให้เราทำความเข้าใจว่า อันนี้สำคัญนะ คำว่าทำความเข้าใจ เราต้องเข้าใจอ่ะจริงๆ เพราะว่าเรารู้ว่า เฮ้ย ยังไงเราก็ต้องเจอ เราจะทำโปรเจกต์นั่น โปรเจกต์นี่สักอย่าง โอเค เราจะต้องเจอแหละ อุปสรรคเนี่ย อ่ะ อุปสรรคมันมาในแบบไหนคะ อาจจะมาในลักษณะที่เป็น อ่า ผู้คน อ่ะ มีนะ มีในลักษณะเป็นผู้คน หรือว่าในลักษณะเป็น challenge หรือว่ามาในลักษณะที่แบบ อ่า ตัวเราอะแหละ เรา เราคุยกับตัวเราเองอะ แล้วก็เรารู้สึก fail ไปเอง อะไรประมาณเนี้ย หรือว่ามาในลักษณะของระยะทาง ระยะเวลา แล้วเรารู้สึกเรารอไม่ได้ อ่า มันก็กลายเป็นว่า อ่า เป้าหมาย อุปสรรค อ่า เป้าหมายของเรานะคะ อ่า ทำให้ ช้าลง หรือบางคนก็คือปิดไปเลยการเนาะก็จะมีช่อง ช่องนี้แหละค่ะที่ทำนี่เปิดไปนานมากตั้งแต่โควิดนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นก็คือไป ทำคลิป inspection ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นคลิปหลากหลายเนาะ มีไปดำน้ำ มีไป snorkeling ให้แบบรีวิวบริษัทนั้นบริษัทนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือโควิดมันเริ่มซาลง นิกาก็ กลับ <laughs> กลับมาทำงานต่อ ไม่มีเวลาที่จะอัดคลิปอัดทำอะไรเลยนะคะ กล้องกล้องก็ไม่อยู่แล้ว <laughs> ต้องมาซื้อกล้องใหม่นะคะ ก็เลยเออโอเคกลับมาอัดคลิปนะคะ แต่มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราไม่สม่ำเสมอนะคะ มันก็จะทำให้แบบว่า เป้าหมายของเราอ่ะ มันก็ช้าไปอีก อันนี้ก็คืออุปสรรคของนิกาก็คือแบบ มันมีหลายๆอย่างที่เข้ามาพร้อมกัน และเราแบบเวลาเราจัดการไม่ได้ กลายเป็นว่า ก็แช่นานเลยช่องนี้ ทีนี้ก็คือได้โอกาส อาร์ เอส เค นิกากลับมาทำคลิปเหมือนเดิม ทำยังไงถึงจะให้สม่ำเสมอและต่อเนื่องเนี่ย มันอยู่ที่เราละนะคะ อยู่ที่เราละ แล้ว ทีเนี้ย ในระหว่างทางนะคะ บททดสอบอะที่เราเจอเนาะ mindset ของเรานี่สำคัญนะคะ mindset เนี่ยมันจะมีสอง mindset ก็คือเราจะอยู่ฝั่ง mindset ที่ว่าความขาดแคลน หรือว่า mindset ที่ว่า หรือว่า mindset ที่ว่า ความอุดมสมบูรณ์ abundance เนาะ ชอบเรียกว่า abundance mindset ถ้า เราอยู่ในโหมดของ abundance mindset เนี่ย จะเป็นโหมดของคำว่า อ่า อ่า happy ความสุขนะคะ ความเชื่อมั่น ว่าเราต้องผ่านไปได้ เราต้องมีสิ่งนั้นให้ได้ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในโหมดของความขาดแคลน ความขาดแคลน มันก็จะมีความกังวลเข้ามานะคะ พอมีความกังวลเข้ามาปั๊บ งานเข้าเลยค่ะทีเนี้ย มันจะทำให้เรา ต่างๆในหัวนะคะ จิตใต้สำนึกก็เริ่มผุดแหละ <laughs> ผุดความกังวล ผุด เรื่องอนาคต ผุดเรื่องอดีต ทำอย่างนี้ คือเราเรามอง มอง มองแบบว่า โอ โอเค มีแต่ปัญหา ปัญหา ปัญหา เราก็ทำแบบว่าทำให้เรารู้สึก ท้อ ทำให้เรารู้สึกชะลอ นะคะ โครงการของเราไป แล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ เล่มนี้เขาก็เลยแนะนำว่าลองใช้วิธีในลักษณะที่เป็น คำซาบซึ้งขอบคุณนะคะ ซาบซึ้งขอบคุณกับตัวเอง ซาบซึ้งขอบคุณแม้ว่าจะขาดแคลน ซาบซึ้งขอบคุณให้มองว่า คำซาบซึ้งขอบคุณเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกดี คือเปลี่ยนโหมดจากความขาดแคลนเป็นความ อุดมสมบูรณ์ คำความว่า abundance นี่การจะแปลนี่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแปลถูกไหม <laughs> abundance ถ้า abundance เนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์นะ กลับไปดูในศัพท์นี่ก็คือเอออุดมสมบูรณ์นะ <laughs> อ่าแล้วทีเนี้ยอ่า คำว่า gratitude gratitude อ่า ซาบซึ้งขอบคุณเนี่ยค่ะ เราจะอยู่กับตรงนั้นอย่างไร นิกาก็มีคำแนะนำนะคะ ก็คือว่า เวลาเราจะซาบซึ้งขอบคุณเนี่ย อาจจะ คำว่าขอบคุณ เราอาจจะขอบคุณตัวเองก่อน เริ่มจากตัวเองก่อน ขอบคุณที่ เราตื่นมา เราไม่เจ็บไม่ปวดนะคะ ขอบคุณที่เราตื่นมาแล้วเรายังมีลมหายใจ นะสิ่งเล็กๆตัวเนี้ยค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกดี แต่ทีเนี้ยเราจะ เราจะเข้าความรู้สึกนั้นน่ะยังไง หนึ่งนะคะ ก็คืออันดับแรกเราต้องรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจก่อนนะคะ สองคืออยู่กับปัจจุบันนะ ไม่นึกถึงอนาคต ไม่นึกถึงอดีต อยู่ในความรู้สึกปัจจุบัน สาม อ่า สงบค่ะ ก็คือแบบว่า อ่า สามอย่างเนี่ยมารวมกันเนี่ย มันจะทำให้สังเกตร่างกายนะคะ เวลาเราสาม สามอย่างมารวมกันเนี่ย ความรู้สึกของร่างกายเนี่ย มันจะรู้สึกผ่อนคลาย ถ้ารู้สึกผ่อนคลายปั๊บ นั่นแหละก็คือ gratitude กำลังทำงานกับร่างกายของเรา อ่า อันนี้ keyword มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะรู้สึก เอ่อ mindset ของเราขาดแคลนปั๊บ ให้เราใช้คำ gratitude เนี่ยเข้ามานะคะ gratitude เนี่ย นอกจากจะเราจะอ่ะขอบคุณตัวเองใช่ไหมคะ อาจจะขอบคุณในชีวิตของเราโดยรวม ขอบคุณที่เรายังมีออฟฟิศได้ทำงาน ขอบคุณที่เรามีพี่ชายที่แสนดี ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ อ่า ดูแลสวนที่ต่างจังหวัดให้นะคะ นี่คือขอบคุณจริงๆ อันนี้รู้สึกขอบคุณมากๆ อันนี้คือชีวิตของเรา ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเราสามารถที่จะขอบคุณ อ่า โลกใบนี้ อาจจะขอบคุณที่เรามีอากาศที่หายใจ ขอบคุณที่ อ่า แสงอาทิตย์ตอนเช้าทำให้ฉันรู้สึกดี แต่ทุกครั้งที่เราขอบคุณ เราอย่าเพิ่งนึกถึงอนาคตหรือว่าอดีตนะคะ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน สัมผัสความสงบ ความอิ่มอกอิ่มใจ แล้วสังเกตว่าถ้าเรารู้สึกผ่อนคลายปั๊บ นั่นแหละ gratitude กำลังทำงานนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นทริคดีๆนะคะ คำว่า gratitude นี่แหละ คำว่าซาบซึ้งขอบคุณนี่แหละนะคะ เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่เราต้องฝึกนะคะ ต้องฝึกจริงๆ ต้องฝึก อ่า นิกาจะมีเล่ม อ่า สมุดโน้ตเล่มหนึ่งนะคะ นิกาก็จะเวลานิการู้สึกประทับใจนะคะ นิกาก็จะมาเขียนโน้ตไว้ว่า เออ วันนี้ฉันได้ทำ อ่า สิ่งนั้นสิ่งนี้นะ ฉันรู้สึก เออ ขอบคุณที่ฉันได้เห็น ที่ฉันได้รับ อ่า กำลังใจ จากคุณแม่อะไรเงี้ย เออ มัน มันรู้สึกดีก็โน้ตไว้ โน้ตไว้นะคะ อันนี้เป็น เป็นหนังสือคำขอบคุณ เอ่อ เป็นสมุดคำขอบคุณที่นิกาเขียนไว้ อ่า ในเล่มนี้นะคะ ก็แนะนำด้วยนะว่าเราจะขอบคุณน่ะ อ่า ลองทำ สิบ นาที สาม เวลาเช้าเที่ยงเย็น แต่สำหรับนิกาคือสะดวกในลักษณะที่ตื่นเช้ามาเราทำ หรือว่าเราเจอ นิกาเจอสถานการณ์ที่แบบ อ่า มันเป็นพลังลบอะไรเงี้ย ใช้คำขอบคุณ ซาบซึ้งขอบคุณนี่แหละ เข้ามา พอมาแล้วก็คือเราเหมือนแบบเราเปลี่ยนโหมดจากพลังลบอะ เพื่อจะอยู่เข้าโหมดของพลังบวกตลอดเวลา เหมือนเรารักษาความรู้สึกให้เป็นพลังบวกทุกๆวัน ทุกๆเวลา เท่าๆที่เราจะทำได้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งเล็กๆ ที่ว่านิสัยเล็กๆของเรา พอเราทำไปเรื่อยๆๆมันก็จะกลายเป็นภาพลักษณ์ของเรานะคะ อ่า นอกจากนั้นมันก็จะทำให้เราต่อเนื่องนะคะ ที่จะทำโปรเจกต์ของเราไปเรื่อยๆ มหัศจรรย์นะ คิดว่ามหัศจรรย์มาก อ่า แค่คำว่าซาบซึ้งขอบคุณนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ ลองไปใช้ดู อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ นิกาก็เลยมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ คลิปหน้านิกาจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนิกาจะกลับมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ